สวัสดีจ้ะพี่ๆจ๋า football วันนี้หนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจาก FA ครับเวลาตี 2:30นะคะ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิปสวิชทาวน์ค่ะมาดูฟอร์ม 5 เกมย้อนหลังล่าสุดของทั้งสองทีมก่อนเลยนะจ๊ะเจ้าบ้านชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ทีมผู้มาเยือนชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะจ๊ะอิปสวิชเนี่ยอาจจะมีผลงานที่ดีมากใน 2 รอบเกมที่ผ่านมาของรายการ FA ครับนะจ๊ะแต่การโฟกัสหลักของเขาเนี่ยก็คงจะเป็นการหนีตกชั้นในลีกแหละจ้ะพี่ๆต่อให้ฟอเรสต์จะฟอร์ม drop ลงไปในช่วงหลังนะทว่าเกมในรังยังเป็นจุดเด่นอยู่เสมอและกลุ่มความได้เปรียบคู่แข่งเนี่ยเยอะเลยแหละจ้ะพี่ๆจากสถิติที่เจอกันมาหลังๆ ก็เป็นฟอเรสต์ที่ข่มได้อยู่นิดหน่อยแล้วค่ะยังเชื่อว่าเจ้าถิ่นมีดีพอที่จะคืนฟอร์มบทเอาชนะมาได้ในที่สุดแหละจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่ๆจ๋า football วันนี้หนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจากคัลโซเซเรียอาอิตาลีเวลาตี 2:45ยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวโรนานะคะ มาค่ะมาดูฟอร์ม 5 เกมย้อนหลังล่าสุดของทั้ง 2 ทีมก่อนเลยนะจ๊ะเจ้าบ้านชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ทีมผู้มาเยือนชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะคะ ยูเว่เป็นช่วงคิวฟาดแข้งแน่นเอียดเลยล่ะจ้ะพี่ๆในช่วงห่างกันสัปดาห์เดียวเนี่ยปรากฏว่าตกรอบบอลถ้วยถึง 2 รายการเลยนะคะ ไม่เหลืออะไรให้ลุ้นแล้วในตอนนี้คงจะต้องทุ่มเทในลีกตัวเองเต็มที่ละจ้ะความมั่นใจก็หายไปเยอะสำหรับเจ้าบ้านนะคะ แม้จะเหนือกว่ามาก แต่เวโรน่ายกระดับเกมเยือนดีขึ้นแหละจ้ะพี่ๆจากการคว้าชัย 2 เกมเสมอ 1 แพ้ 2 จาก 5 เกมหลังสุดนะคะ เสียแค่ 6 ประตูและยิงถึง 5 ประตูเลยทีเดียว แน่นอนวันนี้มาเน้นเกมรับเต็มที่แล้วจ้ะ เกมรุกก็ยังมีทีเด็ดเล่นงานม้าลายได้เหมือนกันนะคะ น้องมองว่าเกมนี้เจ้าทีมอาจจะชนะได้แค่สกอร์ละจ้ะวัดใจท่านรองดีกว่าค่ะพี่ๆ สวัสดีจ้ะพี่ๆจ๋า football วันนี้หนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจากลาลิกาสเปนเวลาตี 3นะคะบียาเรอัลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอสปันญ่อลมาค่ะมาดูฟอร์ม 5 เกมย้อนหลังล่าสุดของทั้ง 2 ทีมก่อนเลยนะจ๊ะเจ้าบ้านชนะ 3 เสมอ 2 ทีมผู้มาเยือนชนะ 3 แพ้ 1 เสมอ 1 นะคะบียาเรอัลเนี่ยตั้งเป้าหมายเก็บชัยชนะเพื่อไล่จี้ลำดับที่ 4 นะคะ บิลเบาที่พ่ายต่อทีมตราหมีเกมล่าสุดมาเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้าบ้านเนี่ยกำลังทำผลงานได้ดีในช่วงนี้ เกมล่าสุดก็บุกไปชนะราโยที่เล่นในรังก็ผลงานค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมเลย สภาพทีมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะมีปัญหาน้อยมากๆเลย แม้เอสปันญ่อลเนี่ยจะทำผลงานได้ดี และกำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอดก็ตามนะคะ แต่ด้วย Head to Head บียาเรอัลก็เก็บกินหมดจ้ะพี่ๆเกรดบอลก็ยังดูด้อยกว่าละค่ะเกมนี้เจ้าบ้านเหนือกว่าแน่นอนนะคะ น่าจะเก็บ 3 แต้มตามคาดได้เลยจ้ะน้องมองว่าทีมเรือดำน้ำเหลืองเนี่ยน่าจะคว้าชัยบทมาได้ในที่สุดแหละจ้ะ